เนี่ยครับผมสุดยอดมาก หอมครับ ติดตามไหมครับ ครับผมนี่ก็สุกเรียบร้อยครับ ปลาหมึกเขาก็เริ่มสุกแล้วครับแล้วก็ พลิกครั้งหนึงเรียบร้อยครับ เหลืองเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันพี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อมาไปกินน้ำกันครับผม
ตกใส่จาน
เกือบปอกแขนพี่น้อง บางคำเลยพี่น้อง สวัสดีครับผม นี่ครับ มาพี่น้อง หาเราเล่นคือเก่าครับผม มาพาพี่น้องไปตลาดครับผม หาแนวมากินครับผม ตอนนี้เขาก็อยู่ ที่จอดรถครับผมกำลังจะออกไป เบิ่งบรรยากาศเหมือนกันพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะพาไปตรงนู้นเลยน่ะ
ข้างคลองหนาดของจอดรถครับ นี่ครับผม บรรยากาศหนาที่จอดรถเฮา อากาศดีครับ ข้างคลองน้ำ น้ำคลองพี่น้อง หมดจอดรถเฮา
อันนี้ออก
ไปพี่น้อง ตลาดน้ำกันครับ ครับผมมากันมาฮอดหม้องจอดรถในตลาดเรียบร้อยครับผม ไปครับผมเข้าไปในตลาดกัน เบิ่งว่ามันเนี่ยจะได้หยังกินครับผม มาฮอดตลาดเรียบร้อยครับ
เอากี่โลพี่ 250 เอา
จอดแล้ว
เอาโลเดียวโลเดียวเนาะ
มาเบิ่งกุ้งพี่น้อง
มันปลาหมึกด้วย
กุ้งสดๆพี่น้อง
2 โลก็ได้ เอาวาง ไม่ได้มองเมื่อกี้ มัวหยิบกุ้งไปเขา
ปลาหมึก
เอาไหมเอาอันนี้สองตัวไหม เอาไหม
เอาเด้อ กินปลาหมึกนำกันพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกหนวด
จับมันไม่เอา
กินบ่
มวยต้องเจ็บ มวยต้องเจ็บ ตังทอน เอาเนื้อเหรอเอาน้ำอะไร เอาน้ำอะไร จะเอาแบบไหนแบบปั่นหรือแบบไหน
พี่น้องปลาหมึกเฮา
เอาน้ำอะไร
3 กิโล
เอาเลือกเอา
เนี่ยครับพี่น้อง เมนูเด็ดของเฮามื้อนี้ ที่เฮาไปตลาดมาครับผม กุ้งมา2 กิโล หมึก โลนึงครับ นี่สิย่างแซ่บๆครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเหมือนกัน ปูนปักเฮา นะครับกุ้ง ตัวนี้ครับผม หมึก ย่างแซ่บๆครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ คั่วปลาหมึกครับ เอาหยังออก
เอาตา ตาหรือปากมันดูล่ะ ไม่จัก
ปากมันตัวเขียวมันอยู่หั่น เนี่ยครับผมปลาเข้าเตรียมไว้เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นกุ้งเฮาเตรียมไว้ครับล้างไว้เรียบร้อยครับผม เตรียมเสียย่างครับผม กุ้งปลาหมึก มาเลยพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกัน นี่ครับปลาหมึก ย่างแซ่บๆกุ้งตัวใหญ่ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปปานใดครับผม ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม นี่ครับ มีแนวมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชม ก็เลยได้ลงคลิปไปพี่น้องเบิ้งไปสักก่อนครับผม นี่ครับผมเมื่อกี้ไฟติดเรียบร้อยครับผมก็ได้ ลงมาจากเตาแก๊สแล้วครับ เอามาวางไว้ เตานี่ครับเตาเฮาจะย่าง เดี๋ยวเขาลมมาเป่าครับ เนี่ยครับผม เอาพัดลมมาเป่าครับผม ไฟก็เริ่มติดแล้วครับ ไฟติดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาย่างกันเลยครับผม เตาพร้อมนะครับ เล็กลงไปพี่น้อง เนี่ยครับ กุ้งแม่น้ำเฮา ตัวโตบักเอฟ แซ่บๆลงกันพี่น้องเอ้ย กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ครับผม เอาทุกอย่างมาสักพักนึงแล้ว เอาเลย ปิ่นทางครับ นี่ครับผม กุ้งเริ่มเลี้ยงแล้วครับ ปิ่นทางครับผม โอ้โหเป็นไงพี่น้อง โอ้ย สุกแล้วครับสุกแล้วข้างหนึ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เราไปย่างอีกฝั่งนึงครับ เดี๋ยวมันเหลืองๆจักหน่อย มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆมากันไป ครับผมกุ้งเฮาเลยสุกเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผม อุ้ย รส นี่ครับผมเหลืองอุ้ย สุกเรียบร้อยครับ แซ่บป่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ เดี๋ยวเข้ามาย่างชุดที่สองกันครับ ติดตามครับผม เนี่ยครับผม ชุดแรกเมื่อกี้ก็สุกเรียบร้อยครับคุณ ใส่ถาดไปเรียบร้อยครับ มาชุดที่สองครับ ลงใหม่ๆเลยครับผม ติดตามกันต่อครับผม มาแซ่บๆกัน
แม่ดูดิ
อืมนั่นแหละเต็มเต็ม
มันเป็นมัน
ใช่ ตรงนี้มันจะอร่อยสุด ต้องหัวมัน
มาเลยพี่น้อง กุ้งน้ำกัน ตัวนี้ไง
พ่อมันย่อง
จิ้มแจ่วหน่อยพี่น้อง
ย่างก็จะหอม
แซ่บๆยอดครับ
เป็นก่อน
โอ้ว้าว
อืม ไหนอันนี้เอากิน นี่กิน ไม่ได้ ไม่แม่จะกินไงมันทำนะ
ตัวใหญ่ครับมาเด้อมาเด้อ
บ๊ายบาย อืมแข็ง แข็ง อ๋อนี่ ตัวใหญ่ แกะกุ้งก็แกะข้างหัว โอ้ แกะออกหมด สั่งหางมันก็แกะออก หัวมันใหญ่มันก็เลยแกะยาก อยากกินแล้ว มันเนื้อแล้ว โขกใส่จาน
เปลือกปอกแขนพี่น้อง
โอ้
หมึกกันนี่ หมึกย่าง
พอมันเอาที่ใส่ถุง เต็ม
แกะ แกะ
ทำไมมันดับ มันน่าจะมันดับ เอ้า ไม่กิน มันดับ เนี่ยเห็นไหม มันเยิ้ม นะ
ดูเหรอ ไม่น่าครับ
จะ
แซ่บครับผมแซ่บแซ่บแซ่บ กุ้งมันตัวใหญ่ เกียงมิลลินพี่น้อง นะครับปลาหมึกก็มี แซ่บหลาย มันจะเปลือกรส เต็มกะละมัง มาเด้อพี่น้องเด้อ กุ้ง ย่างนำกัน แซ่บ บางคำนี่พี่น้อง หมดเกลี้ยงไปลิน นี่จาก KFC ก็มาใส่กุ้ง แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
ตดดัง
ย่างกุ้งนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ มาสิหาหยังพี่น้องได้เบิ่งอีก คือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนครับ เอาละครับผม สวัสดีครับ
แก้วไปกินน้ำอุ่นก็ได้ แม่ต้มน้ำไว้